เอาฟุกไง
อ่า cover cover มันต้องถ่ายคนเดียว ถ้าเป็น เอ็ม วี มันจะเป็นแบบ ถ้าไป sync ข้างๆได้
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นทำ เอ็ม วี เลย เราต้องให้เกียรติต้นฉบับด้วย เราต้องถ่ายแค่ sync อย่างเดียว
อ๋อต้นฉบับคือใครอะ คือฟุกคีรีกร
เพลงไหน
เอาก็เพลง ฉันจะอยู่ข้างๆเธอให้เธอปลอดภัย
อ๋อได้ก็ไปเออ ก็ไปถ่าย sync อยู่ข้างๆกันได้
ไม่
กินอีกแล้ว โอกหมดแล้วนะ
เอื้อ เอื้อ
ทำไม ทำไม อ้วกทำไม ดีเจยามลงชนมา ตอนนี้เอวหิวมากครับ ผ่านนั้นไหนวันนี้ กินไม่หยุดเลยครู
这次我真的睡着了。
มาขอบคุณครับ อิ่มแล้วตอนนี้ผมอิ่มแล้ว อิ่มมากแล้ว
พี่ต้องออกไปกินข้างนอกด้วยเพราะพี่ปล่อยไว้นี่พี่
ใช่ใช่ใช่หนูเอาไปทิ้งเลย
อ่ะ
<laughs>
นี่ให้พี่แชมป์
อันนั้นเอากินเลย
กินเลยไม่ได้เดี๋ยวมันเข้าจมูก มันก็ฟันเหมือนกัน
ก่อนว่า <laughs>
ไม่หรอกความฝันหนูเป็นจริง
อืม ไม่บ้างเหงามาก ไม่เหงาแล้วครับ
อ๋อ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน สวัสดี เก้าพันสี่ร้อย คนนะครับผม พี่เนเป็นคนจังหวัดไหน จังหวัดพัทลุงครับ
ไม่ใช่คนกาฬสินธุ์เหรอ
ฮะ
ไม่ใช่คนกาฬสินธุ์เหรอ
จะย้ายไปอยู่กาฬสินธุ์อยู่
อืม
สร้างบ้านให้เสร็จก่อน
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว <laughs> ยังไม่ได้สักเสาเลย หาที่ยังไม่ได้เลย บอกว่าเสร็จแล้ว
พี่เนที่ดินนะไม่ใช่ อะไรนะไม่ใช่อะไรดีไม่ใช่หมูปิ้ง
ใช่ เราต้องเลือก เราต้องเลือกที่ที่ดีที่สุด ทำเลที่เราคิดว่า
ที่ดีที่สุดคือใจหนูนี่แหละ
ใช่ ก็คือแบบ
ใช่
เราต้องเลือกที่แบบว่า เออ ที่ที่เราเห็นแล้วปุ๊บ ไม่ใช่แค่ ชอบ เราเห็นแล้วชอบ เราเห็นทุกที่แหละครับ การซื้อที่ดินเราเห็นแล้วชอบ เราเห็นทุกที่ แต่ ที่ที่ดีที่สุดก็คือเห็นแล้ว เอ้ย น่าอยู่อ่ะ ถูกใจอ่ะ ชอบมากๆ ถ้าได้ตรงนี้คือดีเลย เรา เรารู้สึกสบายใจตั้งแต่ ก่อนที่จะสร้างบ้าน ก่อนที่จะ ทำอะไร สักอย่าง เพราะบ้านเป็น เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ครับผม ไม่ใช่สิ่งเล็กๆ ที่จะคิดแบบง่าย มันไม่ใช่ว่าซื้อรถซื้อรถไม่ชอบอยู่สักพักหนึ่งไม่ชอบแล้วเราก็ไปขายต่อเปลี่ยนคันใหม่ทีนี้
อ่ะ
บ้านเราสร้างแล้วปุ๊บ
我真的是。
พอเราจะเปลี่ยนเราจะทำอะไรเราก็
อืม
รู้สึกเสียดาย
ใช่มันต้องคำนึงถึง
ใช่มัน
ความปลอดภัยของแม่กับน้องด้วยเพราะว่าที่มันเยอะในป่ามันเยอะมากแล้วมันก็ไม่ได้แพง
ใช่
มันไม่แพงด้วยนะคะทีนี้
ใช่ครับที่ดินครับผม
ทีนี้พอมันไกลมีแค่แม่กับน้องอยู่ด้วยกันคือไอเราไอเราก็เป็นห่วงเผื่อเราต้องออกมาทำงานแบบเนี้ย แล้วถ้าแม่กับน้องอยู่ด้วยกันสองคนจะเป็นยังไงถ้าไกลจากคนมาก แต่พอถ้าเป็นที่ใกล้ๆหมู่บ้าน ก็ไม่ค่อยมีใครขาย
ใจเย็นครับคนที่ คนที่เป็นไม่ดีก็ปล่อยปล่อยปาหันไปบ้างครับ เอฟ ซี ไม่ต้องคิดมากครับ ไม่ดีก็ปล่อยปล่อยปาหันไปบ้างครับ เอฟ ซี ไม่ต้องคิดมากครับ
ส่งมาให้หนูแล้วก็
อยากได้เสื้อครับเสื้อของเป็น
หนูลงให้
พี่แกนท่านครับผมเสื้อของพี่ชายผมเอง
ใช่ค่ะค่ะ
อยู่หน้า หน้าเพจ Facebook ครับเขียนว่าแคนทันมีตัวอะไรบ้างละ โน้แคนตันมีตัวอะไรบ้างละ
J N T U N
C N C A N ไหม
ได้ค่ะแม่ได้แม่ส่ง
C A N T
ได้ได้ได้ค่ะ
T A N T U N แคนตันนะครับเป็นเสื้อของพี่ชายผมเอง ที่ประสานทำแบรนด์ เอ็น บี ให้ผม
โอเคค่ะ
สวยมากครับขอบคุณมาก
ได้ได้ค่ะได้ได้
ที่ส่งไม้ใส่อยู่ตลอด ผมก็จะเก็บไว้ทุกรุ่นเลยของพี่แคนตัน
ได้เลยค่ะแม่ ครับแม่ครับ ไปเดี๋ยวพี่พลอยมาสามทุ่มแล้ว
อืม
เดี๋ยวพี่พลอยเหม็นไม่ใช่เหรอ
ไปนั่งเลยไป
我真的是在。
เดี๋ยวพี่พลอยเหม็น เอาเอานี้ไปทิ้งด้วยสิคะ
ลืม จะวัน
ทำตาสองชั้นเดี๋ยวหนูจะพาไปทำ เพราะเราตกลงกันแล้วนะพี่เน
ครับผม เดี๋ยวจะไปทำที่พี่จ๋าไปทำนะ
ทำไมอ่ะ
กลัวไม่พอ
เจตเลน โอ้ยหมักหยองครับ สี่ แล้วขอบคุณครับ ให้พี่เนจัดฟันด้วยใช่ค่ะ ช่วงนี้งานพวกเราเยอะนะคะงานงานหลาย ต้องขอโทษทุกคนเพราะว่า ไม่ค่อยได้มาไลฟ์นะคะไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้มาไลฟ์สด งานเยอะ อย่างที่บอกว่า พี่เนไปถ่าย เอ็ม วี ของพี่ธัญญาวันที่ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมคะแล้วทีนี้พี่เนก็ไปถ่ายงานต่อ กับหนูเลยสอง เอ็ม วี อีก คือมันยาวจนถึงวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งเสร็จกลับมาถึงที่เนี่ย เที่ยงคืนได้นอนจริงๆก็ประมาณตีสี่คือบ่ได้มีเวลาไลฟ์สดเลยคืองานงานหลายของหนูก็ทั้งไลฟ์ทั้งไลฟ์สดสินค้า ไม่ได้ฝึกแล้วค่ะคำสั่งมาแล้ว ห่วงแม่ใช่หนูไม่ให้แม่อยู่ป่า คืองานเยอะแล้วหลังจากนี้คือวันที่เจ็ดนี้หนูก็จะมี stream live แล้วหนูก็ต้องเรียนร้องร้องเพลงทั้งอาทิตย์นี้เสาร์อาทิตย์นี้หนูก็ต้องไปเรียนร้องเพลง ร้องเพลงเสร็จก็ต้องอัดเพลงเข้าห้องอัดแล้วก็ กลับไปก็ต้องไปอ่ะ ไปถ่ายทำ เอ็ม วี นะคะเพื่อจะปล่อยเพลงฟังคำแม่นะคะ ขอให้มาฟังขอบคุณครับของหนูไลฟ์สดหน้าเฟซหนูอ่ะวันที่เจ็ดค่ะ เจ็ดทุ่มหนึ่งแต่ว่ามี stream live ที่ ที่ต่างจังหวัด stream live ก็คืองานจุดเริ่มต้นนี้ที่ขายบัตรกันก็คือวันที่สิบสอง ก็จะมีฟุกเบสแบ็ก น้องฝ้าย น้องบุ๊ก ใครอีกอะ เด็กๆนะคะน้องๆกัน ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบค่ะ เอฟซีค่ะบ้านเงียบจัง จุ่มหนึ่งว่าจะไม่เจอที่มัน
พี่เปิดดีเจหนูเต้นเอาไหม
อืม
การเต้นคือการออกกำลังกาย
ใช่ไหม
ใช่